นี่คือพ่อแม่พันธุ์ทั้งหมดเลยที่มีอยู่ เนี่ยตอนนี้ก็จะเห็นทั้งตัวที่คลอดลูกแล้ว ตัวที่พฤติกรรมกำลังจะคลอด
อืม
วิ่งไปวิ่งมาคือกระวนกระวาย
อันนี้มันพันธุ์เดียวกับไอโฟนป่ะ
iPhone พันธุ์เดียวกันครับ Holland Lop เป็น Holland Lop Holland Lop ก็มีทั้งไซส์ใหญ่ไซส์เล็ก ก็เรียกว่าไซส์ compact ซึ่งก็เป็นกระต่ายที่หลาย ๆ คนนิยมอยู่ตอนนี้แหละ เพราะว่าคือยิ่งโตมันยิ่งน่ารัก ยิ่งโตมันยิ่งอวบยิ่งอ้วน
แล้วทำไมมันตัวใหญ่กว่า iPhone อีกอะ
เป็นแม่พันธุ์ฮะ อันนี้เป็นแม่พันธุ์ คือพ่อพันธุ์เราจะใช้ไซส์เล็กหน่อย ลูกจะได้ออกมาตัวไม่ใหญ่มาก เขาเรียกว่าเป็นการผสมสายพันธุ์ ตัวไหนใหญ่ ตัวไหนมีจุดเด่นจุดด้อยยังไง
เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเพลง เพลงข้างใน
อ๋อพอดีมีคอนเสิร์ต <laughs> มันดูจากตรงไหนถึงว่าเป็นพันธุ์
Holland Lop
อะไรหรอ
อันดับแรกคือหูตกก่อน
หูตก
หูตกก่อนแต่ทีนี้เนี่ย
อ๋อ
Holland Lop ที่ไหนก็ขาย Holland Lop Holland Lop เพราะฉะนั้นเนี่ยคนที่จะซื้อไปเลี้ยงเนี่ยเขาจะต้องดูฟอร์มเป็น
ซวยเลยลืมเปิดไมค์
Holland Lop อันดับแรกคือยังไงก็เป็นกระต่ายหูตกอยู่แล้ว ก็คือ Holland Lop
อืม
หูตก แต่หูตกก็จะมีหลายเกรดหลายฟอร์มต่างกันเยอะแยะเลยฟอร์มกระต่าย Holland Lop เนี่ยมีทั้งหน้าแหลมหูยาวอะไรก็แล้วแต่
ไอ้ Holland Lop เนี่ยทำไมมันถึงมีสีหลายสี
มันมีหลายสี มันก็เป็นยีนเป็นพันธุกรรมของมันแต่ละสีนะ
อืม
ก็ถ่ายทอดออกมาตามบรรพบุรุษของมันนี่แหละ การเพาะพันธุ์ก็คือลูกอย่างแม่กระต่ายสีขาวเนี่ย อาจจะได้ลูกสีดำ ก็มีได้
อ๋อ
เพราะว่าบรรพบุรุษปู่ย่าตายายอาจจะมีสายสีดำมาสายสีช็อกมา ก็มาถ่ายทอดออกลูกหมดเลย อย่างตัวนี้ได้ลูกมา5ตัว5ตัวไม่เหมือนกันสักตัวหนึ่ง
อืม
สีคนละสีเลย5ตัว นี่เป็นลูกกระต่ายวัยแค่สักประมาณอาทิตย์หนึ่งได้ ก็กำลังน่ารัก
ตัวเท่าหนูนะ
แค่ตัวน่ารัก
แล้วพี่โอ๊ตที่บอกว่ามี2,000เนี่ย ไอ้ฮอลแลนด์
ก็เป็นพันธุ์เนเธอร์แลนด์ดราฟเป็นพันธุ์เล็ก
อันไหน
เป็นกระต่ายพันธุ์เล็กครับนี่ฮะเป็นกระต่ายพันธุ์เล็ก
อ๋อ
ตัวเล็กแค่นี้เอง6-7 ขีด
อืม
กระต่ายนี้เป็นกระต่ายที่คนจะ
ไหนพี่โอ๊ตอุ้มให้ดูหน่อยดิเหมือนกันไหมเวลาอุ้ม
เหมือนกันครับเหมือนกัน
กับไอโฟน
เหมือนกระต่ายทั่วไปเลย
อ๋อ
เนี่ยตัวเขาเล็กแค่นี้เอง นี่แม่พันธุ์ละท้องอยู่ด้วย ก็จะมีพ่อพันธุ์ที่ตัวเล็กเล็กสุดๆของเราก็คือจะตัวนี้6 ขีดได้มั้งครับเนี่ยตัวเบาๆมากเลยหิ้วได้เลยครับ เห็นไหมนี่คือพ่อพันธุ์ขาวตาฟ้าที่มีอยู่ตอนนี้เล็กสุด
อืม
6 ขีด ซึ่งก็จะให้ลูกตัวเล็กมาก ถึงเขาถึงว่าเรียกแคระจริงๆคือถ้าคนมาแล้วไม่เห็นพ่อแม่ปุ๊บเนี่ย
อืม
อ่ะเชื่อใจว่าเล็กจริง
ราคามันประมาณตัวไหนพี่
ๆ ราคาจริงๆ ถ้าขายจริง ๆ หน้าร้านเนี่ยราคาก็หลักพันเหมือนกันนะครับ ถ้าเป็นกระต่ายแคระแต่ของเราเนี่ยก็เน้นขายราคาพิเศษราคาส่ง
อืม
ราคากันเอง
อืม
แล้วนอกจากว่าเราจะเลี้ยงเราจะขายด้วยเนี่ย เราก็ต้องเสาะแสวงหาจากฟาร์มอื่น ๆด้วย ตัวนี้ฟอร์มสวยโอเคใช้ได้เงี้ยก็จะซื้อมาเพื่อจะมาสลับไขว้สายกัน
อ๋อ
สายนี้เขาดีอย่างนี้ตัวสั้นหัวโตแล้วก็จะมาสลับสายกับของเราบ้างอะไรประมาณนี้ฮะ
อืม
มันก็จะได้ลูกออกมาที่ค่อนข้างจะสวยอย่างตัวนี้ เริ่มเป็นหนุ่มแล้วเนี่ย
ครับ
เพาะไปผสมไปผสมมาหน้ากลมหูสั้น นะกระโหลกโตอะไรเงี้ยก็จะ ได้ฟอร์มที่ค่อนข้างจะสวยขึ้นด้วย
แล้วไอ้ตัวที่ว่าได้รางวัลนี่รางวัลอะไรพี่
ไปประกวดที่ศูนย์เศรษฐกิจมาได้อันดับ2เราไปดูที่งานประกวดแล้วก็ไปขอซื้อเลยคือประกวดได้รางวัลก็ขอซื้อมาทำเป็นพ่อพันธุ์เลย
อ๋อ
อันนั้นก็มีตามงานประกวดกระต่ายต่างๆเนี่ยเวลาประกวดได้รางวัลเขาจะลงขายคือเขาขายเนี่ยก็ส่วนใหญ่ก็จะมีคนไปจับจองแล้วก็ซื้อมาเพื่อมาทำสายทำพันธุ์สายนี้หูสั้นหัวกะโหลกใหญ่อะไรต่างๆก็ต้องดูเป็นด้วยอันนี้ลักษณะของการเลี้ยงแบบจริงๆ
อืม นี่มันดูแล้วมันจะหลับหลับหลับกันทุกกรงเลยนะครับ
กลางวันจะหลับวันนี้มาถ่ายรายการกันตอนกลางวัน
อืม
เป็นกลางวันที่มันหลับถ้ากลางคืนเนี่ยทั้งคืนเลยก็คือจะเล่นจะกินกันทั้งคืนเลยอาหารที่ให้ไว้ตอนเย็นๆค่ำๆเนี่ยเช้ามาไม่เหลือ
อืม
เช้ามาไม่เหลือ
คืออาหารนี่ระวังทิ้งไว้หมดพอหมดค่อยเติม เขาให้กินเป็นเวลาไหม
อย่างของเรากระต่ายโตเนี่ยกินเป็นเวลา
อ๋อ
ของเราเนี่ยจะให้มื้อเย็นมื้อเดียว
อ่า
มื้อกลางวันให้กินหญ้าแห้ง แค่นั้นเองครับหญ้าแห้งแต่กลางวันไม่ค่อยกินแล้วครับเนี่ยนอนนอนนอนยิ่งอากาศเย็นๆแบบนี้เนี่ยก็จะนอนกันอย่างเดียวเลย
ให้ อันนี้มันสีอะไรพี่โอ๊ต
สีทรอส
สีทอส
ครับสีกระต่ายจะมีเยอะมากหลายๆคนก็ไม่ค่อยจะรู้จักนะฮะสีทรอสสีชินชิล่าสีช็อกโกแลต มันจะมีสีที่ค่อนข้างจะหลากหลาย
อันนี้แบบว่ามันเหมือนแบบ
สีทรอสจะเป็นน้ำตาลเหลือบดำ
ดำมันดูแบบ
น้ำตาลเหลือบดำเป็นคลาวดำอะไรเงี้ยสีทรอสก็จะเป็นสีที่นิยมแล้วก็จะอ้วนนี่คือกระต่ายใกล้จะหย่านมแล้วครับ
ส่วนใหญ่ผมคิดว่าคนที่เขาดูกระต่ายเขาจะมองแต่สีขาวนะพอเป็นสีอื่นๆเนี่ยจะมองเป็นกระต่ายป่า
ใกล้จะ นะฮะ
อย่างนั้นหรือเปล่า
ถ้าคือถ้าเป็นไม่แน่ใจครับแต่ว่าถ้าเป็นฮอลแลนด์ลอบกระต่ายต่างประเทศเนี่ย
ส่วนใหญ่
ขายดีเกือบทุกสีแต่สีเนี่ยทำให้ราคามันแพงได้อย่างช็อกโกแลต
เพราะอะไรพี่
เราจะขายราคาเหมือนตัวเมื่อกี้นี้ไม่ได้ช็อกโกแลตก็ต้องเป็นราคาค่อนข้างแพงเพราะว่าสีมันก็เป็นสีหายากอย่างขาวตาฟ้าตัวเนี้ยเฉพาะเลยคือเป็นตัวสีขาวขนสีขาวและตาเป็นสีฟ้า
ขาวทั้งตัว ขาวทั้งตัว
ขาวทั้งตัวแล้วก็ตาเป็นสีฟ้าอันนี้ก็จะขายได้อีกราคาหนึ่งค่อนข้างจะแพงราคาช็อกโกแลตกับขาวถ้าเป็นทั่วๆไปเนี่ยช็อกโกแลตจะแพงกว่าแต่ของเราขายเท่ากัน
ถ้าเกิดเพื่อนที่เขาอยากจะมาดูกระต่ายพี่อ้วนเนี่ยครับ เขาควรจะแบบว่าพาไปเลี้ยงเนี่ย สักอายุประมาณกี่วัน ที่แบบ มือใหม่เริ่มเลี้ยงเลยเพราะบางทีคลอดมาอาจจะ
อ่า คือจริงๆเนี่ยของเราเนี่ยถ้าสบายใจได้คือลูกกินนมแม่ให้ได้ครบเดือนเลยอันนี้สบายใจได้ว่าลูกแข็งแรงละครบเดือนนะแต่ว่าจะยังไม่ปล่อยลูกให้กับแม่ใหม่ไป
อืม
พอครบเดือนปุ๊บอาจจะให้อยู่กับกินนมแม่เนี่ยอีกสัก5-6 วัน คือผ่าน1 เดือนไปสักอาทิตย์หนึ่ง
อ่า
เรารับไปอันนั้นนะแข็งแรงแน่นอนแข็งแรงแน่นอนฮะถ้าหลายๆคนต้องการความเชื่องก็คือเอาไปตั้งแต่ตอนหย่านมแล้วก็ไปเลี้ยงเลย
อื ม